มิวแซนบาย ภูมิใจเสนอ สถานที่ท่องเที่ยวที่เด่นในภาคใต้ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้นำมาเสนอนี้ ล้วนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เกาะพีพี อาณาจักรแห่งบุปผาใต้สมุทร อาณาจักรของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล อุดมไปด้วยปะการังหลากหลายชนิด ดอกไม้ทะเล ฝูงปลาน้อยใหญ่ เป็นสังคมแห่งโลกใต้ผืนน้ำอันงดงาม เกาะพีพีเป็นเกาะภูเขาหินปูน มีความสวยงามติดอันดับต้นๆของโลก สุสานหอย อยู่ในบริเวณชายทะเลบ้านแหลมโพ ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพื้นที่อุทยาน ห่างจากตัวเมืองประมาณ 17 กิโลเมตร มีซากดึกดำบรรพ์ของหอยน้ำจืดชนิดต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นหอยขม มีขนาดยาวประมาณ 2 เซนติเมตร วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นวัดหลวง หรือพระอารามหลวง ชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนครศรีธรรมราช อันกล่าวได้ว่าเป็นวัดที่สำคัญที่สุดวัดหนึ่งของภาคใต้ อ่าวขนอม เป็นอ่าวที่ใหญ่ที่สุดในท้องที่อำเภอขนอม พื้นที่ติดชายฝั่งทะเลตะวันออกทางตอนเหนือของจังหวัดนครศรีธรรมราช ห่างจากท่าเรือเฟอร์รี่ไปเกาะสมุยเพียงประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้น สวนรวมพันธุ์ไม้ป่า 60 พรรษา ตั้งอยู่บริเวณที่ดินสาธารณประโยชน์ ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ หมู่ที่ 3 ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี มีพื้นที่ทั้งหมด 100 ไร่ เป็นสวนที่ทำการสำรวจเก็บรวบรวมพันธุ์ไม้ป่ามาปลูกเป็นหมวดหมู่ตามวงศ์ตามสกุล โดยคำนึงถึงความเหมาะสมทางนิเวศวิทยาเป็นหลัก ซึ่งเกาะห้องตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี เป็นเกาะที่มีทัศนียภาพสวยงามมาก ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลสีคราม มีกัลปังหาและปะการังรอบเกาะ เปรียบเสมือนสระน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ผนังเป็นหน้าผาชันโดยรอบ ลักษณะคล้ายห้อง มีประตูทางเข้าเพียงทางเดียว กว้างประมาณ 10 เมตร สามารถนำเรือเข้าไปได้ หมู่เกาะสิมิลัน คำนี้ในภาษายาวีแปลว่าเก้า หมู่เกาะสิมิลัน จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมู่เกาะเก้า เพราะประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่เก้าเกาะ เรียงตัวตามแนวเหนือใต้กลางทะเลอันดามัน เป็นหมู่เกาะที่ได้รับการยอมรับถึงความเป็นเลิศในความงามของปะการังแห่งหนึ่งของโลก ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตู้เดิมตั้งอยู่บริเวณสี่แยกหอนาฬิกา ใจกลางเมืองเบตง สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2467 ปัจจุบันได้มีการสร้างตู้ไปรษณีย์ขึ้นใหม่ ใหญ่กว่าเดิมที่บริเวณศาลาประชาคม ถนนสุขยาง มีความสูงประมาณ 9 เมตร เป็นจุดเด่นที่นักท่องเที่ยวนิยมแวะเวียนมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เกาะช้างเป็นเกาะขนาดใหญ่ มีพื้นที่ประมาณ 18 ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวเมืองระนองประมาณ 20 กิโลเมตร และห่างจากเกาะพะยาม 4 กิโลเมตร บนเกาะมีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณ 80 ครัวเรือน แหลมพรหมเทพ เป็นแหลมที่อยู่ใต้สุดของเกาะภูเก็ต อยู่ห่างจากหาดราไวย์ประมาณ 2 กิโลเมตร มีจุดชมวิวที่มีทิวทัศน์สวยงามมากแห่งหนึ่งของภูเก็ต รอบด้านมีน้ำทะเลสีเขียวมรกต แหลมพรหมเทพแห่งนี้เป็นที่ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย ทะเลน้อยเป็นทะเลสาบน้ำจืด อยู่ในอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ทางตอนเหนือของทะเลสาบสงขลา โดยมีคลองนางเลียมเชื่อมระหว่างทะเลน้อยและทะเลสาบสงขลา ทะเลน้อยเป็นบริเวณที่มีน้ำขังตลอดทั้งปี พืชส่วนใหญ่เป็นพืชที่โดดเด่นและสร้างสีสันให้กับทะเลน้อยได้แก่ สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายข้างเหนียว บัวหลวง บัวสาย เป็นต้น หาดป่าตอง หาดทรายขาวสวยทอดไปตามโค้งอ่าวกว้าง หาดป่าตองที่ได้ชื่อว่าเป็นหาดทรายสวยที่สุดของจังหวัดภูเก็ต มีชื่อเสียงรู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยวในระดับโลก เกาะสมุย ในอดีตคนไทยรู้จักเกาะสมุยว่า มีมะพร้าวพันธุ์ดีมากที่สุด ปัจจุบันนักท่องเที่ยวทั่วโลกเรียกขานเกาะสมุยว่า สวรรค์กลางอ่าวไทย ตัว ขอขอบคุณ ที่มา www.unseen.com สถานที่โรงเรียนพระแสงวิทยา ครูที่ปรึกษา ครูอุไรวรรณ โสภา บันทึกเสียง ตัดต่อภาพ เรียบเรียงโดย นางสาวอิสรา ปานุวงศ์ ชั้น ม.5/2 เลขที่ 35